บัดเด ในตอนนี้ฟังกระแสเสียงสอน มาแดงแถลงก้าวใจกะคิดเอาตัวได้ยศอนันต์ ในตอนนี้หัวใจเป็นเว้นวันนกตึกตักใจขยับนะยังบ่ทันอาวุสูกันแก่ตัวเท่าใดจอย นะเป็นเจ้าคนแต่ยังน้อย10 พรรษากะว่าจริงจึงซื่นสมตนเองวันที่5 มื้อเช้ากะถึงมือแต่งเฉลิม ในมือนี้พวมแต่ว่าแรกเริ่มโยมกำลังออกมาหาทั้งสีกุงขันสีกามุกโยมกะมาเยี่ยม เตรียมรับรองยังเต็มที่ทางกุฏิกะใส่ซองเป็นกะเหลี่ยมมองมองกันสมนาท่านมหา ในขณะครั้งนั้นซ้ำกับสายแห่งฟ้านกฟาดฟ้ากะบานหัว ได้ยินเสียงนี้คำมาซ้ำจากกันเสียงเว้า ว่าหลวงพี่เอ้ยตอนนี้มีสองเท่าจากกูนมาเยี่ยมทานรออยู่นั่นเติบแล้วสิพ่อเยี่ยมได้ไปน้อง มหาแดงจนว่าเนียนจอก่อรู้ว่าพ่อนั้นมายามจากสิมากันตายยังอังอุลากะใจอง ย่านลายเดียันคนกรุงเขารู้พ่อแม่กูคือบ้านนอกบอกเคยบอกให้ทราบลูกขั้นเขาลูกกันในการ คือสิโลบล้างหายนั่นไก่คำดำมองย่านเขามองกันทั้งเสียเบื่อแท่นอดอกกูนอม เลี้ยวจึงว่าว่าหายดอกมือว่ากึ่งตาใสเน้นเลยเน้นจักเขามาตั้งแต่ใส่เจ้าก็สร้างมักยุงบักนินบ้าบ่ละอาง รู้หรือไม่ว่าข้ากำลังวุ่นงานหนักนะบอกให้เขาสาวพักอยู่ศาลาปุ่นเด้อหน่อย นะอย่าสิมากวนข่อยไผสิมากะตามสร้างเดี๋ยวนี้แขกบ่ทันวางย้ายมาแท้ๆประเดี๋ยวแย่แขกสิเห็น นะแขกบ่ทันได้วางเว้นนั่นเต็มอยู่จังนินพบแขกคนดีก็มาคลุบย้ายมาเด้อหน่อย นะโอสาคอยกันวันนาจังพามาจังมันแมนห้ามเด้อเดินห้ามเด้อเดินห้ามขึ้นมาอย่าแผ่นกระดานพื้นสีมนมอง นะเป็นพ่อแม่หรือพี่น้องก็ตามสร้างอย่ามากวนส่วนเอาไก่หาโคอยู่กุฏิเน้นปูนข่อยนั้นสุดกันมายุ่งยามมงคลสิพ้นผ่านเป็นเจ้ากี้เจ้าการแท้ละหือซ้ำเจ้าอย่ามาเว้าด่วนนี้ นะ คอยละว่าจังสีละพ่อแม่ผู้ฟังก่อนบ่อนสอนสิสิ่งสั่งกะสร้างตามซุ้มเจ้านะเอาแหละคุณโยมเสาสาท้าเห็นตอนนายเทศมือนี้สิบ่ให้ข่อยจักค่ายบ่ถวายข่อยบ่สิขอเว้าแต่เจ้าของนะฮอดวันนี้แล้วจะต้องกันลงบาทประคาทาเทศนายุดพักไว้แต่พอนกเพียงนี้นะไผสิสั่งตัวข่อยมหาแดงโอ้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  กะบ่วัง แม่ใหญ่ ลุงธรรมะจังมาดาตอนนี้หยุดพักเมืองคันเสียงแล้ว เสียแว ลุงนั่นดอกเดิม แม่ กะอยู่ ไม่รู้จะมาทำไมเว้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้เอ็มนาเอ โอ้ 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 เดมนอ